ขั้นตอนการใส่ดอกสว่านหรือว่าดอกไขควงของ SCD หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ มา มาดูกัน ก็เลยนะครับ กดขันออกก่อน เพื่อให้หัวจับตรงนี้ครับคลายออก นี่นะครับ เริ่มจากดอกสว่านก่อนนะ ดอกจอเหล็กนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ จากนั้นก็กดขันเข้าครับ แล้วก็ประคองนะครับ ให้สว่านอยู่ตรงกลาง แล้วก็กดช้าๆนะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็สังเกตตัวนี่นะครับ หมุนล็อก แค่นี้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาดอกสว่านออกนะครับ ก็ทำการหมุนไปอีกด้านนะครับ เพื่อนำดอกออกแบบนี้ นี่นะครับ ก็ออกแล้ว ลองใส่ดอกเจาะไม้กันดูนะครับ ใส่เข้าไป กดขันเข้า แล้วก็ประคองไว้นะแล้วก็ทำการหมุนล็อกนะครับ ตามลูกศรเลย นี่นะ ใส่ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกสว่านนะครับ ที่มีเป็นทรงแบบกลมแบบนี้นะ หรือว่าจะเป็นดอกไขควงนะครับ ที่เป็นว่าจะเป็นทรง hex หกจุดสามห้า มิลนะ แบบนี้ก็ใส่ได้ เดี๋ยวใส่ให้ดูกันนะทำให้หัวจับคลายออกก่อนนะ จากนั้นก็ใส่เข้าไป กดขันเข้านะ แล้วก็ประคองไว้ แล้วก็กดช้าๆนะครับ จากนั้นก็หมุนล็อกตามลูกศรนะครับ เพื่อให้มันแน่นแบบนี้ ไม่ต้องแน่นจนเกินไปนะครับ นี่นะครับก็ใช้งานได้ ถ้าเอาออกก็หมุนไปอีกด้านครับ เพื่อทำการคลายหัวจับออกนะครับ นี่ปุ๊บออกแล้ว นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ กับขั้นตอนการใส่ดอกสว่านหรือว่าดอกไขควงของ SCD หนึ่งศูนย์นะครับ